จุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมสนใจการเมืองจริงๆนะจากจากคนที่ไม่ใช่สนใจเลย คือตอนที่เกิดม็อบเสื้อแดงครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็รู้สึกว่า ถ้ามองย้อนกลับไปคือเราเห็นตัวเองเลยว่าเราเป็น ignorant เราเป็นสลิ่มถ้าใช้คำปัจจุบันเรียก แล้ว พอกระสุนนัดแรกมันเริ่มยิงใส่ผู้ชุมนุมอะเราก็เริ่มแบบเฮ้ยอันไม่ไม่โอเคแล้วอะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปร่วมม็อบแต่เราเห็น เห็นเหตุการณ์โดนยิงที่ที่สี่แยกคอกวัวผมก็เลยหยิบกล้องแล้วก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยไปถ่ายรูปกันอีกวันหนึ่ง แล้ววันที่ไปถ่ายรูปวันนั้นหลังจากวันนั้นนะคือผมเปลี่ยนไปเลยวันนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องสนใจสิ่งนี้มากขึ้นกว่าแค่การเสพข่าวแบบเปิดช่องทีวีแล้วก็ดูแล้วก็จัดจิ้งไปเลยว่าเอ้ยคนนี้กลุ่มนี้ผิดกลุ่มนี้ถูกอะไรเงี้ยเราก็เริ่มหาข้อมูลเริ่มซื้อนิตยสารมาอ่านแล้วก็จนมาถึงวันนี้ครับ <laughs> กลายกลายเป็นคนแบบนี้ไปเลย ถ้ามันไม่เป็นธรรมเราต้องพูดถึงมันถ้าเราไม่พูดถึงความไม่เป็นธรรมแปลว่าเราเห็นด้วยถ้าคุณเงียบกับอาชญากรรมอะ เท่ากับคุณมีส่วนร่วมกับอาชญากรรม มันเป็นเหมือนสามัญสำนึกเป็น common sense ว่าถ้าเราเห็นคนโดนทำร้ายหรือเห็นคนโดน ริดรอนสิทธิบางอย่างแล้วเราไม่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  call out หรือว่าไม่พูดถึงมันเลยอ่ะอันนี้ผมคิดว่าสังคมมันมีปัญหาที่ที่ทำให้เกิดคนหรือความคิดชุดความคิดแบบนี้ในสังคมครับ มีมีครับอย่าง ถ้าในบรรดาว่าภาพที่ผมวาดมาทั้งหมดอ่ะมีภาพหนึ่งที่ผมชอบที่สุดคือภาพที่น้องๆอาชีวะครับฟันเฟืองประชาธิปไตยผมไม่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนที่ขึ้นไปนะคือน้องๆอาชีวะกลุ่มนี้ขึ้นไปเอาผ้าคลุม อนุสาวรีย์วันนั้นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้ว เป็นภาพที่แบบ ผมต้องวาดรูปนี้ให้ได้คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันมันมันกระทบกับเรามากอะเราแล้วก็เราอยากวาดให้ให้ให้คนอื่นเห็นความรู้สึกนั้นด้วยเห็นความเป็นมนุษย์ของคนอื่นๆมากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ผม อยากฝากถึงท่านผู้นำประยุทธ์ จันทร์โอชาแล้วก็คณะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การใช้อำนาจทั้งหมดนะครับกับประชาชนคือผมรู้สึกว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากไปคุณฟัง แต่กลุ่มของตัวเองมากเกินไปครับคุณไม่ได้สนใจข้อเรียกร้องจริงๆแต่ผมคิดว่าถ้าถ้าคุณเพียงแค่ฟังข้อเรียกร้องต่างๆอย่างเป็นกลางจริงๆฟังมันในฐานะที่คุณไม่ได้เป็นศัตรูแล้วเอามันไปปรับใช้ในในในการทำงานคุณเห็นคุณเห็นประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเป็นประชาชนอยู่ไหมแล้วคุณจะทรีกับเขายังไงคุณจะปิดปากเขาหรือว่าคุณจะเอา barrier มากั้นเขาเสมอทุกครั้งที่เขาบอกเขาจะไปไหนผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันควรจะถูกทำให้หายไปจากสังคมผมอยากฝากถึงแบบศิลปวัฒนธรรมด้วยคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระทรวงวัฒนธรรมทั้งหมดโอเคถ้าคุณยังอยู่ในอำนาจนี้อยู่วัฒนธรรมใหม่ๆมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศเยอะมากคือวัฒนธรรมมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันถูกขับเคลื่อนโดยโดยคนกลุ่มอื่นๆที่ที่รัฐรัฐไม่เคยเห็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาวัฒนธรรม เห็นอะไรเหล่านี้ผมคิดว่าประเทศมันจะไปไกลกว่านี้ครับ